เช็คปฏิทินเดือนพฤษภาคม2565บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินเข้าบัญชีเท่าไรวันไหนใครรับสูงสุดฟังรายละเอียดในคลิปสวัสดีค่ะกลาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่29เมษายน2565และเช่นเคยค่ะทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันด้วยนะคะความคืบหน้าการโอนเงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะประจำเดือนพฤษภาคม2565 ดโดยกลมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรลายเก่าจำนวน14.54ล้านลายซึ่งได้รับสิทธิ์อะไรบ้างสามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่เช็คตามไทม์ไลน์ได้ดังนี้ค่ะวันที่1พฤษภาคมวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300-200บาทค่าการห่งต้ม45บาทต่อ3เดือน ค่าใช้ใจ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบรขอสอ500บาทค่าโดยสารรถไฟ500บาทค่าโดยสารรถไฟฟ้า500บาทต่อเดือน <c oughs> สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทมและปริมณฑลไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ วันที่15พฤษภาคมเบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน30,000บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์100บาทต่อเดือนผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า30,000บาทถึง100,000บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์50บาทต่อเดือนวันที่18พฤษภาคมสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค <aid> ่าไฟฟ้าไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน315บาทเงินคืนค่าน้ำประปา100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน315บาทส่วนเกินที่ประชาชนจ่ายมาจะได้รับเงินคืนทุกวันที่10ของเดือนเท่านั้นสามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้วันที่22พฤษภาคมมีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยวความพิการจำนวน800บาทเบี้ยวความพิการ200บาทต่อเดือนโอนเข้าบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายนจากรวมเป็น1,000บาทและนี่คือไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคมขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มด้วยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคะ่ะ